ก็ต้องแจ้งก่อนครับว่า ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าซีรีส์ Kamen Rider ครับรวมถึงซีรีส์เซนไตครับที่ฉายอยู่ในตอนนี้จำเป็นจะต้องเลื่อนฉายออกไปแบบไม่มีกำหนดครับต้องบอกเลยว่าไม่มีกำหนดนะฮะ ซึ่งมันเป็นผลกระทบจากโควิดนั่นเองฮะก็ทำให้ตอนที่สามสิบหกเนี่ยก็ต้องรอไปก่อนนะครับยังไม่มีกำหนดการว่าตอนที่สามสิบหกจะมาฉายอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับก็รอติดตามอัปเดตได้ครับแต่ว่าถึงจะโดนเลื่อนครับ เอ่อในอาทิตย์หน้าครับเขาทำเป็นตอนพิเศษมาให้ดูกันนะครับ ซึ่งโตเอเนี่ยเขามีตอนพิเศษทำมาสามตอนให้เราได้ดูครับ ก็คือตอน President Special สองตอนแล้วก็ Shooting Special หนึ่งตอนนะครับเท่ากับว่าสามอาทิตย์หลังจากนี้จนจบเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราจะมีเซโร่วันสามตอนเป็นตอนพิเศษให้ดูนะครับแต่ตอนพิเศษนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมันเป็นการ recap เหตุการณ์ที่ย้อนความนั่นแหละเป็นการย้อนความ
การย้อนความ
อ่าเนื้อเรื่องในตอนที่หนึ่งถึงสามสิบห้านะครับโดยมีเสียงบรรยายนะครับโดยมีเสียงบรรยายของอารุโตะแล้วก็อิซุนะฮะมาบรรยายในตอนของอ่า
ครับผม
President Special นะครับแล้วก็มีนักแสดงอิซามุเนี่ยมาบรรยายในตอนของ Shooting Special นั่นเองครับ ซึ่งก็ ต้องรอดูนะครับว่าใน recap recap ตอนตอนอ่าตอนก่อนหน้านี้มันจะมีอะไรใหม่ๆบ้างไหมเราอาจจะได้เห็นตัวละคร พูดถึงเหตุการณ์นั้นๆในมุมมองของตัวเองก็เป็นได้นะฮะ
ครับ
ก็ยังไงก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าอ่ามันจะมีอะไรอัปเดตมาอีกหรือเปล่าส่วน ถ้า Kamen Rider จะฉายเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งในช่องนะครับก็รอติดตามกันด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับก็อย่างน้อยก็คือเรามีตอน recap ให้ดูจนถึงเอ่อสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ นะครับส่วนหลังจากเดือนพฤษภาคมนี้จะมีไรเดอร์อีกหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับก็ขอให้ทุกคนใจเย็นกันไว้นะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งเศร้าใจไปนะฮะยังไม่ถูกตัดจบนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ครับผม
อัปเดตในตอนหน้านะฮะ
ครับผม เป็นการ recap ไปก่อนนะ
ใช่ครับ
ก็คงต้องดูแบบ recap ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ฟังเสียงบรรยายและความรู้สึกนั่นเองนะจ๊ะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนตอนนี้นะ ตอนที่ สามสิบห้า เราสังเกตอะไรแล้วก็ทฤษฎีอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็เคลียร์เรื่องปมของอิซามุไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่ต้องตั้งคำถามอะไรกันเยอะแล้วแหละว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะ
อืม
เขาเป็นคนปกติและชีวิตธรรมดามากเลยทีเดียวเชียวแหละ
<laughs> เออคนปกติ ใช่แต่จริงมันมี
นะ ชีวิตเขาไม่ธรรมดาหลังจากแปลงร่างเนี่ยแหละ <chuckles> ครับผม
จริงๆมันมีซีนหนึ่งเว้ยที่ที่ค่อนข้างน่าสนใจมันคือซีนที่ตอนที่อารุโตะเห็นแบบพ่อลูกแบบช่วยกันจะฝ่าฟันแล้วก็แบบเขาก็ยิ้มแต่ในขณะเดียวกับที่เขายิ้มเนี่ยเขาก็กำหมัด
อ่า
ไปด้วยอย่างเงี้ยเออมันมองได้หลายมุมเหมือนกันนะในซีนนั้นน่ะ
ครับผม อืม
ซีนง่ายๆถ้ามองมองมุมแบบง่ายๆเลยนะก็คือเขามองว่าเพราะว่ามีอาร์ค เออเพราะว่าไกนั่นแหละอะไกทำให้เกิดอาร์คมันเลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นถ้าไม่มีอาร์คมิโดริก็ไม่ถูกไม่ต้องถูกทำลายแล้วพวกพ่อลูกกับมิโดริก็ทำงานกันปกติไม่ต้องมาเศร้ากันแบบนี้
จะมีแต่ความสุขใช่ครับจะไม่มีปัญหา
อะไรแบบนี้ ใช่แต่ในมุมถ้าให้มองแบบมโนนะเขาอาจจะมองว่าแบบ คิดถึง moment อะไรกับพ่อของเขาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ก็น่าสนใจดีสำหรับ
ใช่
moment นี้นะ
ตอนนี้มีการดึงภาพหรือว่าภาพในอดีต flashback เกี่ยวกับพ่อเขาขึ้นมาเป็นมาด้วยนะ
อ่า
เพราะงั้นก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะว่าตัวละครพ่อเขาจะถูกกลับมาเล่นในต่อไปในอนาคตนะ
ใช่
เอาจริงๆ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อ่าไรเดอร์ยุคใหม่ๆชอบทำกันเอาตัวละครพ่อมาเล่นเพื่อให้รุ่นลูกก้าวก้าวข้ามรุ่นรุ่นก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะเขาชอบเล่นเรื่องถูกต้องเพราะงั้นตัวละครพ่ออาจจะถูกกลับมาใช้ในช่วงของ
อะไรประมาณนั้น ใช่ครับใช่
อ่า arc หลังนี้นะครับ ตอน Ark Zero ปรากฏตัวแล้วก็ได้นะ
อืม
ตอนนี้ยูอะก็รู้เรื่องอิซามุแล้วว่าขำกับมุกอารุโตะนะ ไม่รู้ว่าอารุโตะจะรู้ความจริงนี้เมื่อไหร่ด้วยนะ
อ่า
อยากรู้เหมือนกัน
ใช่ก็อารูโตะยังไม่รู้แต่ว่ายูอารู้แล้วนะฮะโอเคประมาณนั้น
ต้องหาแน่นอน ใช่ครับ นึกออกอีกอย่างหนึ่งตอนที่คนหลายๆคนเล่นมุกของอารุโตะในตอนเนี้ย ที่เล่นที่เล่นแทนตัวอารุอารุโตะเลยอ่ะ
อ่า
มันนึกถึงว่าต่อไปอนาคตเนี่ย
อ่า
เมืองใหม่หรือว่าทุกคนที่รู้จักอารุโตะแล้วก็อาจจะเป็นแบบชอบมุกของอารุโตะแล้วพูดถึงอารุโตะในแง่ของเล่นมุกไปเลยก็ได้ เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืม
เป็นแสดงความรักถึงตัวอารุโตะนะ ต่อต่อไป อารุโตะจ้าไนโตะแบบทุกคนพูดพร้อมกันอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ไม่ใช่อารุโตะพูด
ตอนนี้ไม่รู้จะสงสารหรือสมเพชไก่ดี ก็จริงๆไก่จริงๆไก่ในช่วงหลังมาอย่างยิ่งยิ่งอย่างตอนเนี้ยที่อารุโตะเนี่ยคือตราหน้าไก่เลยนะว่าทุกอย่างเพราะไก่ไก่เป็นคนผิดอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เราคิดได้ คิดได้ง่ายๆเลยนะว่าไอ้ ศัตรูหลังจากนี้ก็ยังคงเป็นไก่นะ เพราะไก่อ่าอารุโตะเนี่ยมองว่าไก่เป็นศัตรูหลักของเขาไปแล้วไก่ทุกอย่างไก่เป็นคนผิดอะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็น่าสนใจเหมือนกันว่า
ใช่ครับ
flag ที่อารุโตะเนี่ยปักกับไอโฮโรบิเอาไว้ ตอนนี้โฮโรบิค่อนข้างยอมรับในตัวอารุโตะแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาได้กลายเป็นอาร์คซีโร่ขึ้นมาล่ะ เออ มันจะน่าเศร้าหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าไกไม่ใช่อาร์คซีโร่แต่อาร์คซีโร่เป็นโฮโรบิเงี้ย เออ ก็มันน่าเศร้าดีเหมือนกันนะ อุตส่าห์แบบกำลังยอมรับแล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็อาร์ก็เข้ามาคุมร่างอะไรแบบเนี้ย ช่วงนี้ประธานพันเปอร์เซ็นต์คุกฝุ่นไปเร็วอยากให้มีร่างใหม่ก็ร่างใหม่ของเขาอ่ะก็ก็มีได้สองอย่างแหละคือ ถ้าไม่ไกลเป็นอาร์คซีโร่ก็โฮโรบินั่นแหละนะ ส่วนนากิเนี่ยน่าจะยากเพราะว่าตอนนี้ skill ที่ที่โกงมากของเธอก็คือการเดินมาแล้วก็ตาแดง แค่นี้ก็ควบคุมแบบทุกอย่างได้แล้วอ่ะ เพราะวิทยาการตอนนี้
แต่
มันไซอาอยู่แล้วอ่ะไซอามันครอบคลุมอ่ะแล้วเธอสามารถแบบครอบ เอ่อควบคุมทุกอย่างที่เป็นไซอาได้หมดเลยกีก้าโผล่มาสักทีหลังจากหายไปนาน
โผล่มาโชว์พลังของนากิเอาจริงๆเพราะว่าแต่ละตัวนี้คือโชว์พลังนากิแล้วว่านากิแบบน่าจะเก่งที่สุดแล้วอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าเอาอาวุธกีก้าหรือทุกสิ่งทุกอย่างของของฝั่งนั้นมาใช้ได้หมดเลย
อืมเลื่อนแบบนี้เรื่องต่อไปสั้นลงแน่เลยเหรออาจจะต้องปรับแผนเลยล่ะใช่อันนี้อันนี้น่าสนใจว่าตัวเอหลังจากนี้จะปรับแผนยังไงนะครับเพราะจริงๆเขามีตารางเวลาชัดเจนอยู่แล้วในการฉายว่าเฮ้ยต้องฉายทุกเดือนนี้เริ่มเดือนนี้จบเดือนนี้อะไรแบบนั้นแต่พอมีโควิดมาเงี้ยเรื่องมันเลื่อนไปหมดเลยเงี้ยเขาจะใช้อะไรในการรับมือมาตรการไหนเพราะว่าตารางทุกอย่างมันจะเลื่อนหมดเลยคือถ้าถ้าคิดว่าเฮ้ยซีรีส์ต่อไปจะโดนย่อให้สั้นลงนี่ก็น่าเสียดายนะถ้าอย่างนั้น
ไม่ก็อาจจะโดนกลายเป็นแบบซีรีส์ตอนต่อไปกลายเป็นต้องเพิ่มตอน มันก็เป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะ เพิ่มตอนให้แบบครบรอบไปอีกทีนึงนะ
โอ้โห อย่างนั้นมันจะยาวมากเลยเด็
ใช่แล้ว มันจะกลายเป็นแบบเพิ่มตอนเป็นเท่าตัวของทุกซีรีส์ไปเลยอะไรทุกซีรีส์
เชี่ยมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ถ้างั้นลดตอนง่ายกว่า
เออ ลดตอนของ Zero One อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ
แบบดีเคสเออ ไม่แน่ก็มาลดตอนใน Zero One ไปเลยอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ อ่ะ เขาอาจจะเริ่มวางแผนแล้วก็ได้นะ เอาจริงๆ
ใช่ใช่ด้วยด้วยการที่เอาไอ้ recap มาถ่วงเวลาเนี่ยแหละ เขาอาจจะตัดต่อหรือวางอะไรใหม่ก็ได้ไง
ใช่นะ แล้วก็เนี่ยมันก็เหลือแค่
ใช่
Arc Zero กับตัวร่างสุดยอดของ Zero One แล้ว ก็น่าจะถูกย่อให้สั้นลงก็เป็นไปได้นะครับ
อืม อย่าให้ร่างสุดท้ายเร็วๆ ก็จริงๆ จริง ๆ แล้วเดือนนี้ควรจะได้เห็นทั้ง Arc Zero แล้วก็ตอนจบ เอ้ยไม่ใช่ทุยแล้วก็ร่างสุดยอดของ Zero One
ร่างสุดยอด
แต่เท่ากับว่าตอนนี้ไม่ได้เห็นแล้วนะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะ The Movie ปีนี้ก็ไม่น่ามีสาเหตุก็นั่นแหละ
ต้องเลื่อนไป
ใช่ เวลามันเลื่อนปุ๊บก็เวลาในการถ่ายทำ movie อาจจะโดนตัดทิ้งไปด้วย มันมันต้องดูแผนของโตเออีกทีครับ
ใช่กว่าจะรอด
ยังสรุปยากอยู่
กว่าจะรอดคงเลื่อนไปนู่นน่ะเดือนสิบ
ยิ่งกว่าลูลูช
อย่างน้อยเดือนสิบ
อืม
นะครับ แต่ว่าเชื่อว่าเขาน่าตัด Zero One เนี่ยให้เหลือไม่กี่ตอน แล้วก็เป็น arc สุดท้ายในช่วงท้ายไปเลย ก็เหลือการเล่าเรื่องให้กระชับในช่วง ในช่วงโควิดน่าจะ น่าจะบีบในเรื่องกันอยู่อย่างเต็มที่แหละ ทีมงานนะ
ใช่ แต่จริงๆก็ถือว่าช่วงช่วงมันก็ไม่เลวนะ คืออิคาซึจิฟื้นคืนมาพอดี แล้วก็จะต่ออะไรก็ได้อะตอนเนี้ย
ใช่
คือแบบจะเปลี่ยนบทไปเลย เทบทเดิมทิ้งแล้วเอาบทใหม่ ว่าเม็ทสึโบจินไรกลับมาปุ๊บทำอะไร ก็ก็ได้อะตอนเนี้ย คือเขาเขามีอิสระในการคิดมาก
ใช่ครับ ปมเขายังไม่ได้แบบ ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้คาอยู่ระหว่างกลางของปมไง เขายังแค่ไม่เฉลยกับ กับแค่บางอย่างก็ ก็ปิดไปแล้ว ก็คืออิซามุก็ปิด ปิดปมไปเรียบร้อย ก็ยังโอเคอยู่
อืม เอ่อกลัวโฮโรบิจะเข้าพวกกับอารูโตะและจะตายเพราะอ่ามาปกป้องจินจากอาร์คซีโร่มากกว่าครับ อ๋อ อารมณ์แบบเอออาร์คซีโร่คืออาร์คเนี่ยมันพยายามแล้วกันต้องการอยากให้จินเนี่ย Singularity อยู่แล้ว คือตัวมันเองอาจจะอยากมาเข้าร่างจินก็ได้ แต่ว่าแบบโฮโรบิไม่เอาไง ปกป้องจินจากอาร์คอะไรแบบเนี้ยก็เท่ดีนะ
อืม
เหนือกว่าอาร์คเขายังเลือกที่จะปกป้องจินอะไรแบบเนี้ยเออมากกว่าคำสั่งของอาร์คอะก็ดูดีเหมือนกัน จากเดิมที่เคยฉายซีรีส์เดือนกันยาอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเดือนอื่นแทนเลยอ่ะ คือมันเลื่อนหมดเลยไงซีซีรีส์ต่อไปอ่ะคือคือตั้งแต่ซีรีส์ไหนแล้ววะ คือมันยิงยาวมาว่าต้องฉายเดือนกันยาแล้วก็จบเดือนนี้ ตารางของเล่นก็วางมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเป๊ะแล้ว แต่แบบโอ้โหพอต้องอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเปลี่ยนเยอะมากอะแล้วตัวเอกจะยอมเปลี่ยนไหมนั่นเอง
ใช่
ถ้าเขาไม่ยอมเปลี่ยนก็คือวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือลดตอนของ Zero One ง่ายสุดเลย เออ
น่าจะเรื่องลดตอนแล้วนะฮะ <chuckles> น่าจะนะถ้าคิดดูตอนเนี้ย
ถือว่าเป็นการทวงความจำเนอะบางคนเรื่องบางคนบางเรื่องเข้าใจผิดอ่าอันนี้จริงอันนี้จริงใช่ครับใช่บางคนยังหลงลืมบางเรื่องไปก็กลับไปดูก็ได้กลับไปดูก็ได้แต่เราสำหรับรีบดูรีบบ่นเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเขา มีอะไรน่าสนใจไหมการเล่าเรื่องเนี่ย เพราะบางทีถ้ามันเป็นของเดิมหมดอะไรแบบนี้มาเอามาทำมันก็ไม่ได้อะไร
ใช่
<laughs> นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวขอดูก่อน
เพราะใช่เพราะว่าเราก็พูดละเอียดไปหมดแล้วทุกตอน
ใช่ มีความเป็นไปได้ไหมว่าไรเดนที่กลับมาจะเป็นคนแปลงร่างเป็นอาร์คซีโร่แทนการแปลงเป็นเดียคาซึจิเหรอ
บทเขายังไม่บิวมาถึงนั้นเลย
พูดยากนะ ใช่บทเขายังไม่บิวอะ
ยังไม่เห็นบทเลยของเขาเลย <chuckles> นอกจากนอกจากในอดีตเขา
ระดับ ระดับแบบ ระดับ final boss อะเออ จะมาเป็นฮิวมาเกียโง่ๆที่แบบโดนฆ่าตั้งแต่ตอนแรกมันแบบแปลกๆอะคือคือบทของอิคาซึจิยังดูไม่เก่งอะง่ายๆ แล้วก็ดูไม่มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ ต้องดูว่าหลังจากเนี้ยก่อนที่อาร์คซีโร่จะมาเขามีอะไรเด่นหรือเปล่า เราอาจจะเห็นความเป็นไปได้เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าได้เห็นตอนหลังจากนี้นะ ตอนนี้เล่นเรื่องพ่อใช่
ยังไม่มีอะไรเชื่อมโยงไปหาตัวบอสเลยสำหรับอิคาซึจินอกจากตัวน้องแล้วอะ
ใช่ ถ้าลดตอนคงโดนแฟนคลับด่า พูดยากครับ อย่างตอนดีเคสเนี้ยเขาก็จำเป็นประหลาดที่ต้องแบบจบจบอย่างเร็วอะภายในสามสิบกว่าตอนอะอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันการยอมเพื่อให้สิ่งที่ดีกว่ามา มันก็ต้องยอมไงอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าหลังจากดีเคสมามันก็มันก็ดีไง ดับเบิลมาอะไรแบบเนี้ย
โตเอะหรือว่าบันไดอย่างเงี้ยพวกนี้มันมันหักดิบมาหลายอย่างอยู่แล้วอะเอาจริงๆถ้าเราสังเกตมาที่ผ่านมาหลายๆอย่างเขาไม่ไม่แคร์เลยที่จะต้องแบบสถานการณ์นี้มันต้องแบบต้องตัดออกไปหลายๆตอนอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ตัดออกไปโดยไม่แคร์อะไรทั้งนั้นมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นมาตลอด
ใช่ มุก อืม เอ่อฉายทีละสองตอนทันแน่ ไม่ได้ครับ เราต้องคิดถึง process ของนักแสดง กว่าจะแสดงเสร็จตัดต่อ เอามาฉายอ่ะจริงๆแบบเขาฉายสต็อกไว้ประมาณ
อืม
สามสี่ ตอนนะ แล้วค่อยแบบ เราค่อยแบบคือคือระหว่างที่ สามสี่ ตอนที่สต็อกไว้เนี่ยเขาก็ถ่ายใหม่มาเรื่อยๆ ให้สต็อกมันยังมีประมาณนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ get ไหมถ้าเกิดว่าฉายทีละสองตอนปุ๊บมันชนเลยนะ มันชนเราไม่สามารถมีสต็อกได้คือแบบคนตัดต่อตายหมดอะถ้าอย่างนั้นอะ
ตายไม่ไหวทำไม่ไหวแค่สัปดาห์ต่อสัปดาห์ยังยังเหนื่อยมากอยู่เลย
ไม่ไหวครับทีมงานแตกหมด ทีมงานแตกหมดแน่นอน <laughs> ทีมคิมสันอ่ะก็แบบผ่านไปอีกหนึ่งปีหน้า
เหมือนตอนจบคูกะ
<laughs> เมสโบจินไรยกพวกมาแล้วอะไรแบบเนี้ย
แบบอยู่ดีเป็นเหมือนตอนจบคูกะนั่นแหละไปนู่นเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เอ่อถ้าเอาจริงๆการถ้าเลื่อนให้ดีเลื่อนให้ฉายยันสิ้นปีเหมือนยุคคูกะแรกก่อนถึงดีเคสถ้าตัดลดตอนมันไม่เต็มอิ่ม ไอโตเอะและไอโคฮิตวิดแห่งสวย คือต้องพูดว่าโตเอะเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อผลกำไรนะ ถ้ายื้อไป
เพื่อให้มันเดินต่อไปได้
ยื้อไปพวกเอ่อของเล่นหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ว่ามันมันต้องเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ทั้งการชิปปิ้งการอะไร มันเละเทะไปหมดอะเลยคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนระบบขนาดนั้นน่ะเขาคงไม่ทำน่ะ
ระบบจองระบบอีเวนต์อะไรเงี้ยมันต้องทำล่วงหน้าไว้ข้ามปีอยู่แล้วสำหรับญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่
การขายของเล่นลงอีเวนต์ของเล่นอ่าเวทีอ่าเวทีก็ทุกอย่างเนี่ยเราต้องล่วงหน้าหนึ่งปีหมดแล้วไงเขาจะทำเป็นปีต่อปีนะฮะอันนี้ก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องถูกเลื่อนแล้วก็ต้องถูกเร่งไปตัดจบก็ต้องตัดเพราะว่าญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับสิ่งใหม่มากกว่าสิ่งเก่าอยู่ดี
อืม แต่ก็อย่างนั้นมันก็น่าเศร้าแทนนักแสดงนะอุตส่าห์ได้แบบมาแสดงแล้วทุกคนก็ทุ่มเทนะแต่ดันโดนแบบ
ใช่ ใช่ใช่
เออถ้าโดนตัดไปก็น่าน่าเสียดายเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็ก็ยังคิดว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ข้ามเหมือนกันไม่อยากให้ลด
ก็ อืม
อยากให้ตัวเองเนี่ยหาวิธีให้มันแบบลงตัวสำหรับนักแสดงชุดนี้ด้วยเพราะนักแสดงชุดนี้ก็ดีเราก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบผิดหวังไงเออ
อืม ส่วนตัวไว้ใช่ ใช่ครับ อุตส่าห์ทุ่มทุนกับ อ่า นักแสดงในสื่อโซเชียลขนาดนี้กับนางแบบขนาดนี้อะไรอย่างนี้มาแล้วอ่ะ แล้วก็
ใช่ใช่
ซึมซับแล้วก็รักตัวละครใน Zero One ไปเยอะแล้ว ก็อยากได้ดูเต็มๆ ก็หวังว่าเขาจะแก้ไขปัญหาที่ดีได้จริงๆนะฮะ เพราะจริงๆตัวแรก ตัวแรกของทุกยุคมันมีปัญหาทุกตัวแรกทุกยุคจริงๆว่ะ แบบปัญหาขั้นสุดเลยอะ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในประวัติศาสตร์ไรเดอร์นะ
กลัวว่าเปลี่ยนบทไปแล้วจะเสียไปเลยพูดยากครับแต่ถ้ามันต้องทำมันก็ต้องทำอะเนาะเราก็ดูว่าจะเสียแค่ไหนแล้วกัน <laughs> ถามว่าเสียไหมมันเสียแหละเพราะว่าถ้าเล่าเรื่องแบบเต็มอิ่มอะมันมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าตัดตอนไปยังไงก็เสียมีแต่เสียกับเสีย
หรือไม่เขาเขาอาจจะคิดไปแล้วก็ได้นะว่าเราอาจจะมีการหยุดในกี่ตอนอะไรเงี้ย ก็เริ่ม เริ่มแบบตัดบทตัดในเรื่องที่ทำปมไว้เนี่ยอาจจะเริ่มตัดแล้ว แล้วก็ทำตารางใหม่เกี่ยวกับตอนพิเศษภาคพิเศษ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวต่อไปแล้วก็ได้นะ ไม่แน่เขาอาจจะเริ่ม เริ่มทำตรงนั้นแล้วก็ได้ ถ้าพูดถึงความเป็นระบบของตัวเอง
หรือไม่ก็เอาตอนจบหรือปมไปยัดใน movie เหมือน Decade เหรอ โอ้โหยัดใน movie บอกตรง Decade นี่ยัง <laughs> ยังเละเทะเลยมันมันไม่ได้เฉลยขนาดนั้นด้วยเนอะแต่อย่างน้อยมันได้มันได้อะไรเพิ่มไงแต่พูดยากเหมือนกันน่ะใน movie เหรอ อืมถ้าตัดใช่ถ้าถ้าตัดอะมันยังมันจะทำให้ได้ตารางเดิมแล้วจะมี movie กลับมาอยู่แล้วยัดพวกอ่าปมบางอย่างเข้า movie ก็ได้อยู่ได้อยู่
ดีเคสนี่มันเหมือนตัด อ่า ตัดจบเอาตอนออกใช่ไหมช่วงท้าย
ช่วงท้ายตัดเลยตัดเลย
ก็เลยมีตอนไม่เยอะ เออ เพราะว่าแบบเหมือนยอดไม่ดีด้วยนะ
แถมพอรู้ว่าพอรู้ว่าจะทำ
อะไรอย่างนี้
movie อ่ะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรอ่ะเออ
อืม ทำ movie เสียไปแล้วหนึ่ง
ก็คือแบบ
ทำ movie ไปแล้ว แล้วเป็นในเรื่องจบที่เสียไปหนึ่ง แล้วก็โละ แล้วก็ทำ movie ใหม่อีกอันหนึ่งที่เป็นในเรื่องจบจริงๆ The Movie ของ ดี เค มี มีสองอันไง สองเวอร์ชันที่ ที่เรามาอันแรก แล้วก็เป็นตอนจบแบบหนึ่ง อันที่สองตอนจบแบบหนึ่ง
อ่า
แต่อันที่ตอนจบที่เขาบอก Official คือตอนจบอันที่สอง
คงจะมีตอนเก็บประมาณ หนึ่งถึงสอง ตอนแต่อาจจะตัดเปลี่ยนอะไรในนั้นเพราะสถานการณ์เป็นแบบนี้เป็นไปได้นะการที่เอาตอน recap มาคั่นเนี่ยอาจจะจริงๆถ่ายไว้แล้ว หนึ่งถึงสอง ตอนผมคิดว่าใช่ เขาอาจจะเปลี่ยนไอ้สองตอนนั้นใหม่แหละจริงๆ
หรือตอนที่ถ่ายล่าสุดช่วงหลังนี่บางฉากอาจจะถูกเปลี่ยนไปบางอันแล้วก็ได้นะ
เอ่อ ถูกเปลี่ยน
เหมือนแบบพูดถึงว่าถ้าพูดถึงแง่ว่าถ้าอิซามุมันมีปมในอดีตจริงๆ เขาอาจจะถูกถ่ายแก้ใหม่ เพราะมันแค่ห้องพยาบาลไง แต่แก้ใหม่แล้วก็แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะ
ถ้านับตาม
จริงไหม เพื่อแบบได้ตอนสั้นลง
นับตามไทม์ไลน์ก็ได้อยู่เพราะว่าอย่างโควิดก็ระบาดมาเป็นเดือนแล้วซึ่งตอนเนี้ยถ้าถ้าให้นับก็คืออาจจะถ่ายตั้งแต่เดือนที่แล้วและต้นเดือนที่แล้วอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เออ
อาจจะถูกแก้บางฉาก
ก็เขาอาจจะคิดไว้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้ หลังจากนี้คงมีไลฟ์พูดคุยอย่างอื่นแล้วสินะครับเดี๋ยวดูก่อนครับสำหรับอาทิตย์หน้าเสาร์อ่าวันจันทร์หน้านะว่าเราจะมาในประเด็นไหนนะถ้าเกิดว่าไม่มีเซโร่วันนะ เอ่อตอนนี้ไกลเหลือสิ่งเดียวให้แฮกก็คือตัวมันเอง
ใช่ครับ
คนเกาหลีและจีนพี่คิดว่าดูเซโรวันเยอะไหมครับ เกาหลีดูเยอะนะ เกาหลีเป็นอีกประเทศที่ทำของเล่นในเวอร์ชั่นเกาหลีออกมาเลย มีเสียงเกาหลีอยู่ในของเล่นนะคิดดูแล้วกัน อย่างนั้นแปลว่ายอดของเล่นที่เกาหลีก็ดี คนดูที่เกาหลีก็เยอะนะครับ
ที่เกาหลีก็ชอบในฮีโร่แปลงร่างอะไรอย่างนี้เหมือนกันสำหรับ
ใช่ชอบโทคุเหมือนกัน ส่วนจีนส่วนจีนไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ
ต้องครับ
พี่จีนแกก๊อปมาซะเยอะนะ
ที่จริงมันก็มีกลุ่มคนที่ว่าในรุ่นรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่อันนี้จริงจังเลยนะ
มีมีมี ก็เหมือนคนไทยนี่แหละ
ก็มีกลุ่มคนที่เป็นที่เป็นแฟนคลับขึ้นมาจำนวนจำนวนมากแล้วเหมือนกันอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากสำหรับสองปีหลังแต่ว่าของก๊อฟเขาเขายังทำอยู่ไหมเขายังทำอยู่แต่ว่าของก๊อฟเนี่ยพัฒนาการนะเขาจะทำในสิ่งที่สิ่งที่ญี่ปุ่นเขาไม่ทำอ่ะหรือลายที่เขาปิดตัวไปแล้วอ่ะเออจีนจะเอาไปทำต่ออย่างเช่นอ่าดราก้อนบอลผมซุปเปอร์ไซย่าบางอันอ่ามอไซค์ไรเดอร์เพราะไรเดอร์ของญี่ปุ่นเขาทำแค่ตัวไงอันนี้ไม่ทำมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมีการแบบพัฒนาในเชิงแฟนคลับซะมากแล้วและล่าสุดครับอ่าญี่ปุ่นนะอย่างบันไดอ่ะไปไป
ใช่ครับ <laughs> เออ อ่า อ่า
co กับทางจีนเองเพื่อให้เขาผลิตส่วนของมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างนี้ให้อะไรเงี้ยหรือว่าชิ้นส่วนในการแบบงานปั้นงานโมเดลอ่ะเริ่มมีแล้วที่
อืม
co กับจีนเพราะงั้นก็เป็นข่าวดีสำหรับญี่ปุ่นและจีนนะสำหรับล่าสุดนะตรงนี้
อ่า ไรเดนนายต้องโชว์พลังและทักเอ่อค่าพลังที่เหนือกว่าโฮโรบินะ ถ้าถ้ากลับมาแล้วอยากให้เป็นแบบอาร์คซีโร่อะน่าจะต้องแบบโชว์ว่าเทพกว่าโฮโรบิด้วยซ้ำอะ
อ่าส่วนตัวสำหรับไรเดนเนี่ยอยากให้พูดถึงเนื้อเรื่องซะมากกว่าในเชิงแบบความฝันว่าเขาเอออยากอยากไปหาน้องอยากทำอะไรแบบเชิงความฝันขยี้ให้โฮโรบิรู้สึกรู้สึกมองในส่วนนั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอยากให้เขามาเล่นส่วนนี้มากกว่านะ
อืมเอ่อตัวแรกทุกยุคมีปัญหาช่วงท้ายหมด อิจิโกะเองก็ตัดจบเพราะนักแสดงบาดเจ็บ แล้วทำเป็นนิโกะพอคูกะก็ตอนท้ายอีกโดนตัดจบเซโรวันโดนโควิดจีจีไรเดอร์
ตัวแรกตัวแรกมีปัญหาจริงเป็นเหมือนฟาดเคราะห์เราลองมาลองมองไปอย่างนี้แล้วกันนะ
อ่าใช่ ฟาดเคราะห์
อืม เออจริงๆนะพูดนิดหนึ่งไอ้ร่างใหม่เนี่ยตอนตอนมันเก่งขึ้นด้วยความรู้สึกอ่ะอยากให้แบบใส่เหมือนแบบเลี่ยมทองเหมือนคูกะอย่างนี้ก็ยังดีนะเว้ยไม่ไม่ใส่อะไรเลยแบบเออชุดเกราะแบบเอ้ยมีพลังมากขึ้นแล้วชุดเกราะน่าจะแบบมีอัปเกรดนิดนึงก็ได้
อืม
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็แชร์วิดีโอนี้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเปาแล้วก็
นุกครับ
สร้างผลงานที่ดีต่อไปนะครับ
อย่าลืมไปกดติดตาม follow กันไว้ในทวิตนะครับสำหรับพูดคุยกันนอกไลฟ์นะครับสำหรับเรื่องพวกนี้จริงๆเราคุยกันตลอดอยู่แล้วนะ ก็ไปคุยกันนอกไลฟ์ได้นะครับ เพราะว่านอกจากไลฟ์วันจันทร์แล้วก็ยังมีคุยกันเป็นปกติในวันอื่นด้วยนะฮะส่วนใหญ่มาช่วงดึกนี่แหละ อืม
ครับผมก็ประมาณนี้นะอย่าลืมติดตามเราหลายๆช่องทางอย่างที่บอกไว้อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่เราต้องลงใน YouTube ประจำอยู่แล้วด้วยนะครับวันนี้ก็คืนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่แล้วก็พูดคุยกันมาแล้วก็ขอบคุณพิเศษเลยนะสำหรับคนที่สนับสนุนแล้วก็กดสมัครสมาชิก
ครับผมและ Subscribe เนอะครับผม
สำหรับช่องเรานะครับ โอเคขอบคุณจริงนะคืนนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า